Do you want to know? Well, i think been thinking about you And I think I have to listen Because <laughs> The sun is up, it's a beautiful day My beginning will be as bright as the sun Come, will you come along? And it feels so bright, It's like luck is raining on me Follow your heart, doesn't matter how far i Day. I love the way you like a song, you Ooh. know my heart. Cause you know me, you know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. Don't wanna show me now and forever. No, you'll never be alone all again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that oh, you're my boy. Don't wanna show me a สวัสดีค่ะท่านผู้ติดตามช่องม,มามาสไตล์บายคุณป้าพ่อจมานสว่างในอารมณ์นะคะวันนี้นะคะ굿 o มงนิ่งเอเวอร์วันนะคะ how o u today อ่าทุเรนะคะเมื่อนี้นะคะก็แหมมีมันเนาะมีมันแล้วก็ข้าวโพดท,ที่เหลือต้มกินเมื่อวานไม่หมดก็เลยจะมาทําขนมหวานกินเนาะกะทิก็มีนี่ต้มกะทิเสร็จแล้วนะคะเดือดแล้วเนาะเอากะทิลงเสร็จแล้แลวเราก็เอาเกลือลงหน่อยนะคะนี่นะคะเกลือเล็กน้อยอย่าใส่เยอะนะคะใส่เยอะมันจะเค็มเนาะอืมเนีย่ยเป็นไงคะ หลังจากนั้นนะคะพอมันเดือดแล้วเราก็เอาี่ลงค่ะมันค่ะมันที่หั่นเอาไว้นะคะนี่ค่ะต้องต้มไปสักพักก่อนนะคะเพราะว่ามันเนี่ยมันต้องใช้เวลาหน่อยเนาะมันเลยค่ะเด้อมัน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 อือต้มไปสักพักก่อนเด้อค่ะเด้อรอแป๊บหนึ่งเนาะหลังจากที่ต้มมันนะคะมันเนี่ยนะคะเราสังเกตดูเนาะสักสิบกว่านาทีนี่แหละมันก็สุกมันก็เปื่อยถ้าใครชอบกินนิ่มๆเละๆก็ต้มนานหน่อยหนึ่งนะคะแต่ถ้าใครแบบ ไม่ค่อยชอบที่แบบเละอยากชอบเป็นแข็งนะคะก็ก็ไม่ต้องต้มนานนะคะแต่ว่าก็ต้องเช็คดูเนาะ mm. เช็คดูว่าโอเคไหมอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นก้อนอยู่นี่นะคะเนี่ยเห็นไหมคะมีหลายสีที่มีหลายสีเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าอะไรที่เหลือๆในตู้เย็นมาเทเสรวมกันหมดนะคะเนี่ยยุคป,ประหยัดต้องกินนี้นะคะอันนี้ยุคป,ประหยัดของเราเนาะหลังจากนั้นคุณป้าก็จะใส่น้าตาลนะคะเมื่อต้มนั้นนะ่ะน้ำตาลไม่ใส่เยอะคะ่ะเพราะเพราะอะไรคะ ก็ชีวิตหวานอยู่แล้วใส่นิดเดียวเพราะว่ามันมนหวานนะคะมันนี่เขาจะหวานนะคะมันหวานอยู่แล้วไม่ต้องไปใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเป็นเบาหวานนั่นแหละอืมเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองเสร็จแล้วเราก็ใส่ข้าวโพดเข้าไปนะคะนี่นะคะข้าวโพดเนาะลงไปเลยข้าวโพดจะซอนสุดท้ายเพราะว่าข้าวต้มข้าวโพดนี่มันสุกแล้วนะคะอข้าวโพดนี่มันสุกแล้วแต่ถ้าเป็นข้าวโพดดิบมันก็ต้องลงไล่ๆกันนะฮะแต่ต้องลงทีหลังเพื่อนเนาะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการต้มนะคะ เป็นไงคะสีอุ้ยเป็นตะแซบนี่คือการทำขนมหวานยุคโควิดสิบเก้านะคะก็คือต้องมีอะไรที่เหลือในตู้เย็นก็ต้องเอามาทำให้หมดนะคะประหยัดนะคะของหวานกินรวมๆกันไปเลยเดี๋ยวก็ออกมาเอง <c oughs> เสร็จแล้วเห็นไหมคะเนี่ยเดือดรอสักพักหนึ่งก่อนนะคะค่อยตักใส่ถ้วยเนาะ